สวัสดีครับวันนี้เราพากันมาอยู่ที่หน้าร้าน
Papacurry อะ
Papacurry นะครับ
อ้าวผมก็นึกว่าเล็กอะไร ไม่ใช่อ่ะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้านกะหรี่ร้านกะหรี่
อ๋อร้านกะหรี่ครับ
ครับเนี่ยครับ
วันนี้เรามากินแกงกะหรี่กัน
ใช่กินแกงกะหรี่แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ผมชวนผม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 ชวนไปบอกว่านี่เรามากะหรี่กัน
เดินเข้าประตู ครับ
รีบตอบทันที
ถนัดเลย
รีบเร็วอย่างเร็วเลย
เรื่องถนัดเลยครับโอ้โหดีใจ
มาถูกถูกถูกใช่ไหม
ถูกครับถูก Google เล่นเลยครับเมื่อกี้นี้
มายากไหมครับวันนี้
ไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าต้องต้องอย่าถอดใจครับต้องตรงเข้ามาดูให้ถึงที่ครับ
เข้ามาลึก
เข้ามาลึกๆครับถ้ากะ
<laughs> เข้ามาเจอก่อสร้างก่อน
ถ้ากะหรี่ต้องลึกๆครับ
อ๋อ โอเค
โอเค
ที่ร้านวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็ก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อ๋อ
เอ้า
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันเนาะ
ผมมานานแล้ว
ได้
โอเคไปถ้างั้นเราเข้าไปดู
เดินเข้าประตูมานี่กลิ่นแบบกระแทกจมูกครับ
โอเคไป ตามเข้ามาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านอะไรนะ
ป้าป้าเคอรี่
Papacurry
Papacurry
แล้วนะครับ นี่เขาจะให้จองคิวนะฮะ ไม่ได้รับจองแต่ว่า
แต่ให้ walk in มา
ให้ walk in แล้วก็มารับคิวข้างหน้าร้าน แล้วก็จะมีเป็นล็อกๆอย่างนี้ให้เข้ามานั่งได้เลยนะครับผม มีเมนูอะไรบ้างครับ
ยังยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ วันนี้จะมากินอะไรฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ได้กลิ่นก็น่าจะรู้แล้วครับน่าจะเป็นแกงกะหรี่หลักๆนะครับเมนูข้างบนก็มีนะ
หอมหอมเนาะหอมหอมมาก กลิ่นเหมือนมัสมั่นเนาะ
ไม่ใช่เลย
แกงกะหรี่ไม่เหมือนกัน แกงกะหรี่กับมัสมั่นไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับเพราะว่าแกงกะหรี่ มีแกงมัสมั่นมีมันไง
อ๋อ
แกงกะหรี่มีมัน
ผมว่ามันคล้ายๆแกงฮังเลอะไรเงี้ยป่ะ
แกงก็เหมือนมัน น่าจะเป็นแกงลังเล
ไม่ใช่ ไม่มั่นใจครับ เดี๋ยวเราจะ insert ไอตัวเมนูให้ดูเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ insert เดี๋ยวจะ insert ให้ดูทีหลัง มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
วันนี้มีเมนูพิเศษ
ส่วนมากจะเป็นข้าวราดแกงกะหรี่
เป็นแกงกะหรี่เนื้อย่าง
ที่ร้านมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับผม
คือปกติแล้วเมนูปกติก็จะเป็นบนกระดานนะครับแต่คือพอดีวันนี้มีเมนูพิเศษเป็นแกงกะหรี่เนื้อย่างราคาสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ แกงกะหรี่เนื้อย่าง
ครับ
ปกติคือไม่มีเนื้อย่าง
ปกติก็ไม่ค่อยมีครับเป็นบางวันครับ
โอเค พวกของกินเล่นนี่มีอะไรแนะนำไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่ได้มี
ไม่มีมีแต่แกงกะหรี่อย่างเดียวไง
ใช่ครับแกงกะหรี่อย่างเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์พาป้าเคอรี่
เดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์ โอเค ได้
มีมีไก่คาราเกะครับ
หยอดเหรียญได้ไหมล่ะ เมื่อกี้ผมก็ได้สั่งข้าวแกงกะหรี่เนื้อย่างใส่ไข่ดาวไปนะฮะ เมื่อกี้คุณสั่งอะไรนะครับ
เนื้อเนื้อเมนูพิเศษครับเป็นเนื้อย่างครับ
อ๋อเนื้อย่างเนาะ
แต่เพิ่มไข่ครับ
เมื่อกี้ผมสั่งเป็นเนื้อใหญ่เพราะว่าพี่เขาสั่งเป็นเนื้อย่างไปแล้ว
อ๋อเนื้อใหญ่
ใช่ครับแต่ผมขอเนื้อใหญ่เป็นเนื้อตุ๋น
อ๋อ จะเป็นก้อนใช่ไหม
ก็ไม่รู้ครับหั่นมาเป็นชิ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูเนาะ
ใช่ครับ
ว่ารสชาติเป็นยังไงโอเค
ได้ได้
ได้ คุณสั่งอะไรครับ
เนื้อใหญ่อะ
เนื้อใหญ่
ไม่เล็กผมไม่เล็กนะครับ
คือเนื้อย่างสำหรับคนที่เล็ก เนื้อใหญ่สำหรับคนไม่เล็ก
ไม่ไม่ ไม่ไม่คุณเป็นเมนูพิเศษไงผมลองเมนูที่ทางร้านมีตลอด
อ๋อ อ๋อ โอเค
ใช่เราจะได้รู้ว่า สำหรับที่แบบทุกท่านมาแล้วแบบวันนี้ปรากฏว่าเมนูเนื้อย่างไม่มี ก็จะได้ลองว่าถ้าแบบคุณมาแล้วผิดหวังกับเนื้อย่างแล้วคุณมาลองเนื้อใหญ่เขาเนี่ย มันจะอร่อยจริงหรือเปล่า แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆร้านเนี่ยผมเคยมาทานแล้วเมื่อสมัยเมื่อสัก
อืม
ห้าปีที่แล้วตอนที่เขายังอยู่ในกลางเมืองอยู่ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
คุณสั่งเลยครับ
อ่าโดนโดนเบรกเกมเสิร์ฟก่อน
อ๋อ <laughs> คือคนเขาจะให้นั่งได้ตามเฉพาะล็อกล็อกนี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
อ๋อ
ล็อก อันนี้คือ ร้านจริงๆเลยนะฮะ ก็คือจะมีร้านเท่านี้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าที่เนี่ย ถ้าถ้าเลยล็อกนี้ไปเนี่ยคือแบบ นั่งรอก่อนเนี่ยฮะอย่าง cameraman เราก็นั่งรออยู่ข้างนอกก่อนเนาะเดี๋ยวเราเราค่อยสั่งเล็งไว้ยังครับว่าจะสั่งอะไร
น่าจะเป็น แกงกะหรี่หมูทอดครับผมแบบ basic สุดเลย
หมูทอดเนาะอ๋อโอเค
อ่า
นี่คือหน้าตาของกะหรี่เนื้อใหญ่นะฮะ
เนื้อใหญ่อุ้ยขอดูหน่อยฮะใหญ่ไหม
ก็ตอนนี้แบนแล้วฮะ
อ๋อ
ตอนแรกน่าจะใหญ่อยู่
อันนี้เราใช้เลนส์วายถ่ายเนาะมันก็จะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
อืม
แต่แต่แต่เรามาเห็นอย่างเงี้ยก็โอ้ใช้ได้อยู่อ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรา
มาแต่เห็นตาจริงนี่คือใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช่
เฮ้ยข้าวนี่ขออะไรเขียวๆราดฮะ
อ่า เป็นน่าจะเป็นพาสพาสลีย์แห้ง
พาสลีย์อ๋อ
ครับเป็นพาสลีย์สับโรยหน้า
เพิ่มกลิ่นเนาะ
ใช่แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นพวกอ่าน่าจะมีพริก พริกแครอทแล้วก็หอมใหญ่นะฮะ
เนื้อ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 ใหญ่นี่คือได้เร็วเนาะได้ก่อนเพื่อนเลย
ใช่ใช่เพราะเขาตุนอยู่แล้วไงเพราะว่าเป็นเนื้อ
นี่ได้ทางนู้นก็ได้อ๋อตุนตุนไว้แล้วเนาะ
ใช่แต่ของพวกคุณเนี่ยเป็นเนื้อย่างเขาก็ต้องเอา
ก็ไปย่างหมู
เนื้อไปเซียกับกระทะแล้วก็ซอยมาให้คุณ
อ๋อ โอเค
โอเค
อ่ะลองชิมเลยฮะเดี๋ยวจะรีวิวรสชาติ
ชิมเลยอ่ะ
ชิมเลยครับผม
กะหรี่เนี่ยบอกว่าหอมมาก
กลิ่นกลิ่นแบบชัดเจนเลยเนาะ
หอมแล้วก็ ชัดเจนแล้วก็ รสชาตินี่ไม่เผ็ดมากนะฮะ
อืม
ถือว่าโอเคลงตัวแล้วเดี๋ยวเรามาชิมตัวเนื้อโอ้โหคุณเขาซับของเนื้อเนี่ย
อ่ะ
ต้องบอกว่าเขาตุ๋นได้โหนิ่มมากเลยนะ
โอ้โห นิ่มเลย
อืม ต้องบอกว่าไม่เหนียวเลยถือว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวก็รอรอดูของพวกคุณที่เป็นเนื้อย่าง
ข้าวเป็นไงบ้างข้าว
ข้าวกับข้าวญี่ปุ่น
เป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะข้าวญี่ปุ่นเนาะ โอเคมาถึงโต๊ะนี้นะฮะ
เหมือนกันครับเนื้อใหญ่
เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
กินหรือยัง
ยังครับ เอาเอาลองชิมนะ
<laughs> เอาลองเลยอันนี้คุณสั่งอะไรเพิ่มไหม
ไม่ครับไม่
ไม่สั่งเนาะโอเค อ่าที่อ่ะอธิบายรสชาตินะครับผม
ก็เหมือนเชฟดิมพูดนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีไม่มีต่างไม่มีไม่มีความรู้เลยใช่ต้องเอาเชฟดิมมาครับ
<laughs> รีบพูด ไม่ไม่มีอะไรจะเพิ่ม อ๋อ
เดี๋ยวลองถามนี่ดีกว่า พี่เต้พี่เต้อ่าพี่เต้มาแล้ว
อ๋อเอ้ยอาหารเรามาแล้วนะเออนี่เรามาแล้วนี่มาแล้วนะฮะสั่งเพิ่มไข่ดาวมาด้วยนะฮะเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเรื่องรสชาติเราจะให้เชฟเป็นคนอธิบายนะครับ
เป็นเชฟตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เนื้อเป็นแบบหั่นเต๋ามาครับเป็นชิ้นๆเลยครับเดี๋ยวเราลองเนื้อเปล่าๆก่อนนะ
โอเค
ไม่เหนียว นุ่มหนึบกำลังดีรสชาติดีครับปรุงมาย่างมาแบบ คล้ายๆสเต็ก
อืม
อันนี้ลองชิมตัวน้ำแกงกะหรี่ ไม่ไม่ข้นมากครับกำลังดี อืมมีความเปรี้ยวนิดๆไม่เผ็ดครับ
คือมีเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆ
รสชาติเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนำ
จากอะไรครับจาก
ไม่แน่ใจนะครับ
ในในนั่นแหละไอ้พวก apple cider
พกพกอะไรอย่างนั้น
อ๋อ apple cider เนาะอ๋อมีกระมีกระซิบมานะใส่ apple cider นะครับ
ที่เหลือก็จัดครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะหิวแล้วเนี่ยเอามั่ง พวกเราสี่คนเสือร้องไห้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจากหุ่นจากหุ่นนี่คือวัดจากหุ่นเป็นเสือร้องไห้
เดี๋ยวโดนฟ้อง
ใช่เสือเห็นเลย
อ๋อ
ร้องไห้เลย
ไม่ร้องเลย
เออ
มีคัตโตะมีคัตโตะ
เสือยม
ไม่ใช่เป็นเออไม่ใช่ไม่ใช่เสือร้องไห้นะไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเสือใช่ไหม
ไม่ใช่หุ่นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่
คือเสือเห็นเราอะร้องไห้เออ
เราร้องไห้เหนียวชิบหาย
กระดูกกระดูกยังไม่เหลืออย่างเงี้ย
โอเคเออ
ความอันนี้กินออกมาเสร็จแล้วนะเมื่อกี้
เออครับ
อือฮึ
ด้วยเวลาที่รวดเร็วมากครับ
ความรู้สึก คุณแข่งโอลิมปิกหรือเปล่า
เออกูรู้ว่ากูแข่งกินเร็ว
คือความรู้สึกแรกที่ออกมาก็คือกดดัน
กด
กินแล้วรู้สึกกดดัน
ไปนั่ง
คือเหมือนมีคนต่อต่อต่อคิวเหมือนวิ่งผลัด
คือคิวก็เยอะ
มีมันมีเหมือนมีคนอาฆาตอะด้านหลังอะสายตาแบบจองเวรอะ
ครับวิ่งผลัด คิวเยอะคิวเยอะ
ไอ้เหี้ย
รู้สึกเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอะ
ด้วยความที่ร้านเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่า พื้นที่จำกัด
ใช่
ใช่
แล้วก็ลูกค้ามาเรื่อยๆ
ลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะมาก เข้ามารอ
คือเราเราเราคิดว่ามันเราจะปิดร้านแล้วไงเรากลับมาเย็นๆเนาะคิดว่าคนมันจะไม่เยอะมันจะได้กินแบบชิวๆอย่างเงี้ยปรากฏว่า เหมือนเราเข้ามาปุ๊บมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้ว
ลูกค้า
แล้วทุก
ช่วงเวลาเข้าเย็นพอดี
ใช่
ใช่พัน
ใช่
ใช่
ไทม์พันไทม์
ใช่กินดินเหนียวช่วงดินเหนียว
เอาจริงเราราคาถือว่าสูงนะเราต้องการความกินที่แบบว่ายังไง
ชิลกว่านี้หน่อย
enjoy มากกว่านี้
อ่า
อืมแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกิน <laughs> ข้าวโรงอาหารตอนกลางวัน
รีบไปนิดนึงรีบไปนิดนึง
ไม่แล้วเอาอาหารมันยังชิลกว่านี้อันนี้เหมือนเข้าห้องปกครองอ่ะ
กูกูปกครองเอง
เออเหมือนเข้าห้องปกครองอ่ะขนาดผมจะคุยกับพี่พี่เต้อะยังพี่ครับพี่ครับต้อง
ต้องต้องกระซิบนิดนึงเกรงใจเกรงใจ
อารมณ์เหมือนเกรงอกเกรงใจ ใช่
ไปหันหลังเลยโดนหวดสองทีไม่ใช่ละ
แต่เรื่องเรื่องอาหารถือว่าใช้ได้นะ
อ่ารสชาติเราพูดถึงรสชาติกันดีกว่า
รสชาติโอเครสชาติแกงกะหรี่
อ่าอ่าเอาการการการเรียนเนื้อก่อน
อ่าของผมเป็นกะหรี่เมนูพิเศษประจำวันอ่าเฉพาะวันนี้จะเป็นเนื้อย่าง
เนื้อย่างใช่ผมก็เหมือนกันของพี่ผม
ใช่ครับ อ่า
สั่งตาม
ตัวแกงกะหรี่นะผมว่าน่าจะเหมือนกันทุกจานตัวตัว
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
เนื้อนะ
น้ำราด
น้ำราดนะฮะแต่มันที่พิเศษหน่อยก็คือตัวเนื้อเนื้อของผมเนื้อย่างก็คือ แต่โดยรวมก็ ก็มาตรฐานนะทั่วไปถือว่าไม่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  ถ้าเต็มสิบผมให้สักเจ็ดครึ่งแล้วกันอ่ะ
อืม เจ็ดครึ่งก็โอเคนะ
ครับแต่โดย
ตัวไข่ดาวก็อร่อยดีนะครับไข่ดาวใช้ได้เลย
ครับ <laughs> นี่ก็เน้นไข่ยังเลยครับเนื้อนมไข่
ข้าวข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะก็โอเคใช้ได้แหละ นะของคุณเป็น
เอ่อเนื้อใหญ่
เนื้อใหญ่
เนื้อใหญ่
เพราะผมเป็นเล็กไง
ครับ
คุณเคยกินมาก่อนไหมครับ
อืม
เคยเคยแต่เมื่อสักห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้วนี่เป็นเป็นเป็นเมนูนี้ไหม
เป็น เป็นเมนูเมนูนี้แหละเป็นร้านนี้แต่แต่ตั้งอยู่ในกลางเมืองเลย
ร้านร้านนี้เปล่า
อ๋อแต่คราวที่แล้วเหมือนเป็นเนื้อสไลด์กว่านี้ใช่ไหมเป็นแผ่นแผ่น
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อแผ่นใช่
อืม
เป็นตอนนั้นเป็นแกงกะหรี่เนื้อเสิร์ฟอย่างนี้เลยหน้าตาเหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ ข้าวล่ะ
ข้าวก็ข้าวญี่ปุ่นเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนกันอืม texture เดิม
อันนี้เนื้อใหญ่มันก็คล้ายๆกันเหรอวะ
ก็จะเป็นเป็นตุ๋นเป็นเนื้อ
มันเนื้อตุ๋น
ใช่
มันตุ๋น
ตุ๋น
ไม่ใช่
มันคือเนื้อ
ของเราเป็น
ย่าง
ตุ๋น
ย่างเนาะ
เปื่อยไหม
อ่าเปื่อยเปื่อยไม่เหนียวฮะ
เปื่อยไหมเปื่อยอ่า
อ๋อจะกินง่ายกว่าท่านเอง
ใช่ แล้วก็รสชาตินี้ถ้าเทียบกับเมื่อห้าปีแล้วก็รสชาติเดิม
อืมดีถือว่าเขามาตรฐาน
คุณเพิ่งเคยครั้งแรกรู้สึกไงบ้างครับ
ก็คือปกติอะครับด้วยความที่มันเป็นผมที่แรกผมคิดว่ามันจะว้าวกว่านี้นิดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ฟังจากรีวิวจากคนอื่นมาไงแต่
อ่า
อ่า
พอมาชิมแล้วก็มันก็เหมือนแกงกะหรี่ทั่วไปที่
ก็คือมาตรฐานนะ
ที่ปรับรสชาติมาให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น
อืม
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยที่พี่เขาบอกว่ามีอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นส่วนผสมอะไรอย่างนั้น
น่าจะมีน่าจะเป็น apple cider หรือไม่ก็ใส่แอปเปิลเข้าไป
ใช่ครับ
อืม
ก็ตาม step ญี่ปุ่น
น้ำส้มสายชู
ตัวเนื้อก็เนื้อตุ๋นทั่วไปนะในความรู้สึกผมเนี่ย มันมันมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเนี่ยด้วยความที่ราคาสูงที่แรกผมคิดว่ามันจะมันจะปริมาณมันจะเยอะกว่านี้นิดหน่อยเนี่ยหมายถึงตัวน้ำราดตัวข้าวเนี่ยโอเคแล้วในคนปกติผมว่ามันโอเคแล้วแต่พอเราลองจริงๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำราดมันน้อยไปหน่อยแล้วบวกกับจานที่มันผมคิดว่าจานมันจะลึกกว่านี้นะ อะไรประมาณเนี้ย
ปริมาณ เราพูดถึงเรื่องปริมาณ
ปริมาณก็คนปกติอิ่มอะครับ
ปกติกินได้โอ
โอ้ยอิ่ม
ใช่
เค
นะก็โอเคใช้ได้นะ
ใช่
โอเคใช้ได้
อิ่มอิ่ม
เทียบกับราคาปริมาณโอเคเลยก็ไม่เยอะไม่น้อยไป
ใช่ใช่
นะครับส่วนเมนูก็จะมีแต่แกงกะหรี่แล้วก็มีเพิ่มท็อปปิ้งมีอะไรนะพวก
ครับพวกท็อปปิ้งกับมีพวกคาราเกะ
มีคาราเกะมีผักทอด
อ่าใช่
อืม
มีชีสมีไข่
ใช่แต่แนะนำให้สั่งทีเดียวเลย
มีไข่ อ๋อพี่พี่เขา
ครับอ๋อ
เพราะว่าสั่งต่อไม่ได้ใช่ใช่ต้องสั่งทีเดียวเลย
บอกให้สั่งทีเดียวด้วย จะสั่งแยกไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีคนต่อคิวอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เอ้ยเมื่อกี้เราลืมดูเลยน้ำดื่มขอมีอย่างอื่นไหมนอกจากน้ำเปล่า
ไม่มีครับน้ำเปล่าเลยครับ
ไม่มีครับน้ำเปล่าล้น
อ๋อมีน้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะ
ใช่
น้ำที่ลอยด้วย
ลอยด้วย
ยาเลมอน
อ่าเมลอน
เลมอนเลมอนเรา
เลมอน
เขาเขาจะมาเสิร์ฟให้ตลอดเนาะเขาจะเท
ใช่
ใช่
ให้ก็บริการดีใช้ได้
ก็ดูดูแลดีครับตามสไตล์เหมือนญี่ปุ่น
โอเค
ครับผม
ก็
ครับผม
แปดที่นั่งประมาณนี้แหละ
ครับใช่
ก็
ประมาณแปดที่นั่ง
ถ้ามาแนะนำให้มาช่วงกลางวันนะครับจะได้ก็เข้ามาจองคิวมาต่อคิวก็ไม่นานหรอกครับเพราะว่าเราถ้าเรากดดันเขาด้วยพลังวิญญาณพลังอาฆาต
อือฮึ เราต้อง เราต้องตามมากดดันคนที่อยู่หน้าเราต่ออีกที
ใช่
<laughs> โอเค แล้วของคุณล่ะครับ <laughs> คุณคาเมล่า
คาเมล่าแมน
ของเวลาแมน
ผมเวลาแม่นี่เมนูไม่เหมือนชาวบ้านนะนะ
แล้ว
นี่
กินสั่งอะไรครับ
อ่า
อะไรวะหมูทอดหรือไก่ทอด
เป็นเอ่อหมูทอดฮะหมูทอดก็
ราคาเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี้
สองร้อยฮะ
สองร้อยอ่าแล้วเรา
แล้วหมูหมูก็อร่อยนะหมูชิ้นหนาประมาณแบบ
ตัวหมู ครับแป้ง
กี่นิ้วฮะกี่นิ้ว
สองเซนได้มั้งสองเซน
อ่าแล้วแล้วคือเป็นชุบแป้งหรือว่าเป็นยังไงครับ
ชุบแป้งทอดแล้วก็มาราด
หนาไหม แป้งหนาไหม
ไม่หนาเท่าไหร่
ได้อยู่อ๋อ
อมน้ำมันไหม
ไม่อมนะ
ได้ไม่เละไม่ไม่เหนียวเนาะ
โอเค
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ครับอืม
นิ่ม
คำคำแนะนำที่ผมอยากจะเพิ่มเติมนะก็คือผมอยากให้มีส้อม
ครับผม
เฮ้ยญี่ปุ่นเขาไม่มี
อ๋อ ต้องมี
ใช่
ส้อม
ใช้ช้อน
<laughs> ผมรู้สึกว่ามันใช้ยากอ่ะ
เขาไม่จำเป็นเขาใช้
ญี่ปุ่นเขามีแต่
อ่า
เขาเสร็จทีเดียวครับเขา
ช้อนเออ
ไม่ก็ในในเมื่อปรับปรับไม้เข้ากับคนไทยอะไรเงี้ยเนาะปรับ
ไม่มีซ่อมแล้ว
อ่า
รสชาติก็ปรับไลฟ์สไตล์อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยให้มันดูง่าย
อ่า ต้องยกจานต้องยกจาน
อืมแล้ว
ยก
กว่า
ยกกวาด
<laughs> อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยเขา
ใช่คนญี่ปุ่นต้องยกกวาด
เขาเขาถือว่าไม่น่าเกลียดใช่ไหมคนญี่ปุ่นถือว่าไม่น่าเกลียด
ใช่ครับคนญี่ปุ่นใช่
แต่ผมถ้าแต่ถ้าเราทำตอนนี้มาทั้งร้านเลยนะ
ตอนเนี้ยเมื่อกี้นะไอ้ข้างหลังว่าเขาน่าจะว่าเรา
ขนาดเมื่อกี้ผมนี่แบบตะแคงมาจะจะจะ
เออ
ผู้หญิงเขายังแบบมองแบบ
มองมอง
ทำแรงมองนิดๆอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เขาน่ารักผมก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ นั่นไง
อ๋อ
นั่นไง
เราเนี่ยสายนี้ตลอด
ไม่ใช่ก็ไม่ก็เด็กเขายังเตาะเลยเมื่อกี้ผมก็ผมก็มองเฉยๆไม่ได้ทำ
อืม ครับ
อ๋อ
อะไร
ต่อเด็กอีกไปไป
มา
ไปโอเค
เราเรากลับกันเถอะไป
ครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับไปละสวัสดีครับสวัสดีฮะ
ครับ
หลังหลังจากที่กิน Papacurry แล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับผม อร่อยอร่อยใช่ไหม รสชาติดีเนาะ กิน มามากิน Papacurry บ่อยไหมครับ ไม่บ่อยเนาะ โอเค แล้วพึงพอใจในรสชาติไหมครับ ก็ดีเนาะ โอเค ไปละบ๊ายบาย